สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการฝากรูปบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการออกแบบหน้าโฮมเพจนะครับอ่าโอเคนะครับ เรามาเข้าไปที่ Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าฝากรูปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็มาดูนะครับว่าเว็บไซต์ไหนบ้างนะครับ ที่ให้บริการฝากรูปนะครับ ผมจะแนะนำของ โอโอซ่าละกันนะครับ ผมกดเข้าไปที่โอโอซ่านะครับ โอเคครับ ก็หน้าตา ไม่ยากครับ ก็เรา browse หารูปในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ กดอัปโหลดนะครับ สามารถที่จะ เลือกได้หลายรูปนะครับในเวลาเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมเลือกสักสองรูปแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นก็กดอัปโหลดนะครับ เมื่ออัพกดอัปโหลดเสร็จนะครับ ก็จะถูกพามาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งหน้านี้ก็จะแสดงรูปนะครับที่เราได้อัปโหลดขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นลิงก์ของรูปภาพนะครับ อ่าอย่างตรงนี้ผมก็ Copy ตัวลิงก์ของรูปภาพนะครับ แล้วผมก็มาเปิดตัวใหม่นะครับ แล้วก็มาวางที่ ยู อาร์ แอล นะครับ นะครับ จากนั้นก็ รูปก็จะแสดงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเอาตัว ลิงก์ของรูปภาพอย่างเดียวเลยนะครับ เราก็มากด ขวาที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ เลือก property ครับ แล้วก็เรา copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ copy ไปนะครับ แล้วเราลองมาวางกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เมื่อเราฝากรูปเสร็จนะครับ เราได้ ยู อาร์ แอล ของ รูปเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรา เข้าไปดูนะครับที่ ที่หน้า ออกแบบของ โฮมเพจนะครับ ว่าเราจะมาใช้ยังไงนะครับ กดมาที่เมนูหลักนะครับ แล้วก็เราจะมา ดูกันนะครับ ในลักษณะการแทรกรูปภาพนะครับ อ่า เราก็มากดที่ รูปภาพ หลังจากนั้นก็เอา ยู อาร์ แอล ที่ Copy มานะครับ มาวางตรงนี้ได้เลย นะครับ เราสามารถจะใส่คำอธิบายรูปภาพนะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดตกลงนะครับ อ่า เราก็จะได้ รูปภาพ นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับเทคนิคการ ฝากรูปภาพแล้วก็ การเอา ยู อาร์ แอล รูปภาพมาเพื่อที่จะ สร้างตัวโฮมเพจนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ